สวัสดีครับ ผมกายนพดนัย และนี่คือ MoreThanAsset Podcast เพราะผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งของสะสมพวกนี้จะลงทุนได้เหมือนหุ้น Quartz Crisis นะครับ ครั้งหนึ่งนาฬิกาญี่ปุ่นเรือนเดียวเนี่ยฆ่าปาเต็ก ตบ Rolex เช็คบิล เอ พี จนทุกคนเกือบล้มละลายกลายเป็นว่าประเทศสวิตนะครับ ต้องจ้างชายคนหนึ่งมาเพื่อแก้ไขปัญหาด้วยค่าตัวมหาศาล เขาไม่ได้แค่ทำให้รอดนะครับ แต่เขาทำให้สมาคมสวิสและนาฬิกาสมาคมสวิสเนี่ยกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งในชนิดที่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครมาล้มนาฬิกาสวิสได้ เริ่มต้นก่อนปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ คนมันแค้นเพราะแพงแถมดันได้ดี ในสมัยนั้นนะครับ นาฬิกากลไกคือของคุณภาพ ขั้นตอนการทำเนี่ยซับซ้อน ใครมีใช้นี่มีเกียรติมากนะครับ เพราะหนึ่งเรือนเนี่ยต้องใช้ช่างนาฬิกาในการสร้างหลายคน ด้วยกลไกที่ซับซ้อน เครื่องจักรเนี่ยต้องผลิตหลายส่วน และแม้กระทั่งประกอบก็ต้องใช้ช่างชำนาญการในการประกอบ ทำให้นาฬิกาเนี่ยของจำเป็นแท้ๆนะครับ แต่กลับแพงมาก ชนิดที่ไม่มีทางเลือกเลย เพราะมันยากครับกว่าจะผลิตมาสักตัว ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากรู้เวลา คุณต้องพึ่งกลไกนาฬิกาเท่านั้น แต่ถึงจำเป็นนะครับ คนจำนวนมากก็ต้องทนทุกข์ เพราะต้องไขลานมันทุกวันนะครับ ถ้าลืมเวลาก็เพี้ยน ถ้าลานหมดตอนคุณหลับเนี่ยเช้ามาอะไรจะบอกคุณว่าตอนนี้คุณตื่นสายหรือตื่นทันเวลา แล้วอะไรจะบอกคุณว่ารถไฟที่จะออกสถานีเหลืออีกกี่นาที ความลำบากนั้นเนี่ยสะสมมานานครับ จนกระทั่งบริษัทญี่ปุ่นเล็กๆแห่งหนึ่งเปลี่ยนทุกอย่างด้วยความบังเอิญ เก้าหกเก้า ครับ จุดเริ่มต้นของหายนะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ ไซโก้เปิดตัว ไซโก้ ควอตซ์ แอสตัน สามสิบห้า เอส คิว นาฬิกาเรือนแรกของโลกที่ใช้เทคโนโลยีควอตซ์ คริสตัลควอตซ์เนี่ยสั่นด้วยความถี่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เฮิรตซ์ วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยควบคุมเข็มให้เดินทีละหนึ่งวินาทีและความแม่นยำเนี่ยสูงบวกลบ ห้า วินาทีต่อเดือน หรือพูดง่ายๆปีหนึ่งเนี่ยคลาดเคลื่อนไม่เกิน หนึ่ง นาที ราคาป้ายเนี่ย สี่แสนห้าหมื่น เยนนะครับ ตัวเรือนเนี่ยทำมาจากทองคำ สิบแปด เค ถามว่า Seiko Astron ตัวนี้นะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นนาฬิกาถูกและค่านาฬิกาหรูหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่เลยครับ เขาก็กะจะขายแพงแล้วก็โฆษณาความล้ำของเทคโนโลยีที่มันใหม่กว่า และตรงเวลากว่าแถมใช้งานง่ายกว่า ไม่ต้องไขลาน แต่หารู้ไหมครับ เทคโนโลยีนี้นะครับ ด้วยศักยภาพเนี่ย มันสามารถทำต้นทุนได้ถูกลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ ซึ่งเขายังมองไม่เห็นมันในทีแรกนะครับ จนกระทั่งคนทั้งโลกเนี่ยแห่ซื้อ Seiko Astron และถามหานาฬิกาใส่ถ่านมากจนกระทั่งบอร์ดบริหารของบริษัทนาฬิกาญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องกลับไปตั้งหลักใหม่ในห้องประชุมกันเลย หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับ คลื่นควอตถาโถม ความสำเร็จของไซโก้ครับจุดไฟให้ญี่ปุ่นทั้งประเทศนะครับ Citizen Casio Orient กระโดดตามกระแสนี้ครับแทนที่จะทำนาฬิกาแพงๆแข่งกับสวิสญี่ปุ่นเห็นแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีคนเยอะกว่าเดิมมากที่อยากจะใส่นาฬิกาแต่เอื้อมไม่ถึง ถ้าเราลดราคาและผลิตให้ตอบโจทย์ demand ของคนในตอนนี้ เราจะ out number ในด้านของปริมาณคนใช้และเซลล์แต่ทำแบบนั้นได้เนี่ยนาฬิกาจะต้องไม่ใช่ตัวละเป็นแสนหรือตัวละหลายหมื่นครับ ต้องอยู่หลักพันนิดๆ แต่นั่นแหละครับ จุดกำเนิดของนาฬิกาพลาสติกสีสดดีไซน์อวกาศของญี่ปุ่นในราคาแค่หลักพัน แต่ขายดีจนกลายเป็นกระแสของโลกครับ และพัฒนาให้ถูกลงกว่าเดิมอีกจนกลายเป็นนาฬิกาดิจิตอล ขนาดผู้หญิงที่ไม่เคยใส่นาฬิกานะครับ ก็เริ่มซื้อนาฬิกาเป็นของตัวเอง จากเดิมที่นักธุรกิจเท่านั้นนะครับ แต่กลายเป็นเด็กมัธยมก็สามารถมีนาฬิกาเรือนแรกของตัวเองได้ ตลาดแมสเนี่ยเปิดกว้างมากเลยนะครับ ในขณะที่แบรนด์หรูสวิสเนี่ยหน้าเริ่มซิดขึ้นไปทุกวัน หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ครับ จากกระแสเริ่มกลายเป็นปัญหา ตอนแรกมันแย่งความสนใจอย่างเดียว แต่พอคนได้ไปลองใช้ กลายเป็นมันแย่งยอดขาย และแย่งนิยามของนาฬิกาว่านาฬิกาเนี่ยจริงๆมันเป็นเครื่องบอกเวลา มันไม่ใช่เครื่องประดับแหวนเพชรนะ ทำไมต้องเป็นแสน อุตสาหกรรมนาฬิกาสวิสเนี่ยเริ่มเซครับ โรงงานหลายร้อยแห่งเนี่ยปิดตัว คนตกงานเนี่ยเริ่มเป็นหมื่นครับ แบรนด์ดังอย่าง Elgin Universal Geneva Enicar เนี่ยเริ่มล้มละลาย และตอนนี้ไม่ใช่เล่นๆครับ มันคือปัญหาที่ถ้าคุณไม่รีบแก้ มันจะกลายเป็นวิกฤต หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ ก่อกำเนิดทหารเสือ ในขณะที่ทุกคนกำลังเอาตัวรอดหนีตายประคองให้บริษัทไม่ล้มละลาย กลายเป็นว่าโจทย์ในการทำนาฬิกาแพงที่ทุกอย่างดีขึ้น ยังมีความเป็นไปได้อยู่ครับ เพราะ Audemars Piguet เปิดตัว Royal Oak ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มันเปิดตัวด้วยกลไกนาฬิกาแบบใหม่ที่ซับซ้อน แต่ไม่ต้องไขลานครับ แค่ใส่แล้วกลไกจะเดินเอง ชื่อเรียกของระบบนี้คือ Automatic และ Royal Oak ถือเป็นจุดกำเนิดนาฬิกา sport luxury ที่ใช้เหล็กทำแทนทอง แต่ขายแพงกว่านาฬิกาทองบางแบรนด์เสียอีก แทนที่จะล้มละลายแต่กลายเป็นขายดีครับ เศรษฐีเนี่ยถูกใจมากเลย ต่อมาจากนั้นครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก Patek Philippe สร้าง Nautilus ขึ้นมาครับ เป็น automatic เหมือนกัน และเป็น sport luxury เช่นกัน ขายแพงกว่า Royal Oak เสียอีกครับ คราวนี้เนี่ยขายดีกว่า Royal Oak เป็นเท่าตัวเลย ทำให้สมาคมสวิสเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ แน่นอนต่อมาปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด อีกแบรนด์หนึ่งที่ตามมาคือ Vacheron Constantin นะครับ ออกรุ่น สองสองสอง คือ Triple Two นะครับ ซึ่งเป็น automatic เช่นกัน ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันกับทั้งสองรุ่นนะครับ ต่อมาเนี่ยรุ่น Triple Two นะครับ รุ่นนี้กลายเป็นตำนานที่ทุกคนรู้จักกันในโมเดล Vacheron Constantin Overseas และนี่แหละครับ ท่ามกลางวิกฤต สามแบรนด์นี้ไม่ได้แค่พยุงตัวเองไม่ให้ล้ม อันที่จริงพวกเขาพยุงวงการให้เดินต่อครับ เรียกสามแบรนด์นี้เป็นผู้บุกเบิกระบบ automatic โดยสามแบรนด์นี้เนี่ยถูกเรียกว่า Holy Trinity หรือสามทหารเสือผู้กอบกู้ศักดิ์ศรีของสวิส ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ วิกฤตได้เกิดขึ้นอีกแล้ว มีดีแค่สามแบรนด์ครับ แต่อีกร้อยกว่าแบรนด์กำลังจะล้มละลาย และไม่ใช่แค่ล้มในเรื่องของตัวเงิน คราวนี้เนี่ยล้มละลายในเชิงภาพลักษณ์ครับ เพราะว่ายักษ์ใหญ่อย่าง Longines หรือ Omega และ Tissot นะครับ กำลังจะล้มพร้อมกันทั้งสามตัว ถ้าสมาคมเนี่ยปล่อยให้ล้มเท่ากับภาพการล่มสลายของสมาคมสวิสเนี่ยจะถูกตีแผ่ไปทั่วโลก และความน่าเชื่อถือของคนที่เขามีภาพว่าสวิสเนี่ยไม่ใช่เบอร์หนึ่งด้านนาฬิกาอีกต่อไปแล้ว มันจะเริ่มชัดขึ้นครับ แน่นอนในปีต่อๆมาครับ ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จ้างฮีโร่กู้วิกฤต ธนาคารสองแห่งแห่งสวิตเซอร์แลนด์นะครับ รวมตัวกันจ้างนิโคลัส ฮาเยก จำชื่อเขาไว้ให้ดีนะครับ นี่คือนักแก้ไขปัญหาเบอร์หนึ่ง จากบริษัท ฮาเยก เอนจิเนียร์ ในตอนนั้นเนี่ยโจทย์ที่ได้รับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือ คุณต้องหาทางรอดให้กับสมาคมสวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวนี้ ในตอนนั้นนะครับ โจทย์ที่เขามีนะครับ จากบริษัทผู้ผลิตนาฬิกา หนึ่งพันหกร้อย กว่าราย เหลือไม่ถึง หกร้อย รายที่รอด คนงานในอุตสาหกรรมตกงานมากกว่า หกหมื่น คนจากเป็นหมื่นจะเป็นแสน ยอดส่งออกเนี่ยหดกว่าครึ่ง นิโคลัส ฮาเยกมาดูเสร็จปุ๊บเขาพูดเลยว่า คุณแก้แค่ทำนาฬิกา automatic แล้วจะมาโฆษณา แค่นี้เนี่ยไม่รอดแน่นอน เพราะปัญหาเนี่ยคือโครงสร้างของสมาคมนาฬิกาสวิสเนี่ยมันล้าหลัง ต้องยอมทำนาฬิกาใส่ถ่าน ทำนาฬิกาถูกด้วย ถ้ากลัวเสียชื่อนาฬิกาสวิสก็อย่าไปให้ปาเต็กกับ เอ พี มันขาย สร้างองค์กรอีกอันของสวิสขึ้นมาครับ จึงก่อเกิดเป็น Swatch Group ที่แข่งขันกับนาฬิกาแฟชั่นญี่ปุ่น ซึ่งแยกออกมาโดยสิ้นเชิงนะครับจากนาฬิกาหรูกลไกของสวิส ซึ่งแค่นั้นเนี่ยไม่พอนะครับฮาเยกเรียกประชุมผู้นำอุตสาหกรรมของนาฬิกา ทั้งนักออกแบบผู้บริหารนักลงทุน เพื่อวางทิศทางใหม่ของวงการเลยครับ แนวคิดของเขาคือเราจะชนะไม่ได้ ถ้ายังเล่นในโจทย์เดิมของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยมันตรงเวลากว่า ถูกกว่า งั้นสวิสจะไม่แข่งขันตรงนั้นครับ ฮาเยกแบ่งอุตสาหกรรมสมาคมสวิสเนี่ยออกเป็นสองเลนส์ครับ ซึ่งเลนส์แรกคือ Quartz Mass Market ให้ Swatch Group นะครับผลิตนาฬิกาควอตซ์ที่สีสันสดใสเป็น fun fashion ที่ดึงคนรุ่นใหม่ให้กลับมาซื้อ ทำนาฬิกาออกมาไม่ซับซ้อนต้นทุนถูกและผลิตเร็ว แข่งกับญี่ปุ่นโดยตรงครับ แล้วผลิตเป็น Pop Art นะครับ โอ้โห ผลปรากฏว่ารายได้ถล่มทลายครับ ซึ่งเขาเอารายได้ตรงนี้เนี่ยมาพัฒนาแบรนด์ไปแข่งกับประเทศแบรนด์อื่นๆต่อ เลนที่สองครับคือเลนหรู Mechanical Luxury ที่จะตีความคำว่านาฬิกาเนี่ยไม่ใช่แค่ของใช้ แต่เป็นรางวัลของชีวิตที่คนประสบความสำเร็จต้องมีในการดูเวลา ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เขาคือสุดยอดนักกลยุทธ์ Swatch Group เนี่ยเติบโตอย่างมากนะครับ รายได้ถล่มทลาย ส่วนนาฬิกาหรูเนี่ยก็กลับมาเริ่มยืนราคารายได้เดิมเนี่ยได้อีกครั้ง จากประเทศที่เกือบล้มทั้งอุตสาหกรรม แต่ด้วยกลยุทธ์ของฮาเยกครับ ทำให้ภาพลักษณ์นาฬิกาเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยต้องเป็นนาฬิกาสวิสเนี่ยภาพลักษณ์นี้กลับมาได้อีกครั้ง สุดท้ายครับสิ่งที่นิโคลัสฮาเยกทำไม่ได้แค่กู้บริษัท แต่เขาเปลี่ยนวิธีคิดของคนทั้งบริษัท ตอนที่ทุกคนกำลังพยายามทำให้ดีขึ้นในโจทย์เดิมเนี่ยเขากลับถามว่าแล้วเราจะอยู่รอดได้อย่างไร ถ้าโจทย์นั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้ว ฮาเยกไม่เถียงกับโลกที่เปลี่ยนเร็วกว่า แต่เลือกตั้งโจทย์ใหม่ที่โลกอยากตอบด้วยตัวเขา จากสินค้าที่คนไม่อยากซื้อเพราะแพงและล้าสมัยกลายเป็นของที่คนอยากครอบครอง เพราะมันมีความหมาย เขาไม่สู้เพื่อชนะในสงครามราคาครับ แต่สู้เพื่อนิยามใหม่ของคุณค่า และนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนประเทศที่กำลังล้ม ให้กลับมาเป็นประเทศที่คนทั้งโลกเนี่ยอยากเทียบเท่า เพราะบางครั้งครับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากการสู้ให้เก่งกว่าเดิม แต่มาจากการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปลี่ยนสนามให้กลายเป็นสนามของเรา